สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสปูสุก้นครับมาพบพ้อกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผมหลังจากขับรถมาไกลครับ ระหว่างทางก็ได้ไลฟ์สด ว่าสิทำคอนเทนต์เอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์บอสโจครับ ตามล่าหารังนกครับรังนกแท้รังนกแท้ได้พี่น้องที่ยังบ่ทันได้ผ่านการสกัดครับ เดี๋ยวขับรถผ่านมามาหอดแถวอำเภอ มวกเหล็ก สระบุรีครับเขตสระบุรีแล้วเดี๋ยวสิ เห็นแวบๆมันโมเมนจาก บ่บ่ได้อยู่ถึงต้นไม้ดอกเห็นเห็นไอ้เป็นร้านขายผลไม้ แล้วเพิ่นแขวนประดับไว้ผมว่าสิไปขอเพิ่นไปซื้อผลไม้แล้วไปไปไปขอเพิ่น แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเพิ่นสิให้บ่ ผมไปนำหาน้ำข้างทางแล้วบ่มีแหมหายากคักรังนกแท้จากสดๆจากต้นนี่หายากคัก เดี๋ยวผมสิไปไปลองขอเพิ่นเบิ่ง กะรังนกเป็นคล้ายๆรังนกโมเดลเป็นรังนก บ่รู้เพิ่นเอามาแต่ไสนะ เพิ่นประดับไว้หน้าร้านมีอยู่อันหนึงผมสิไปลองขอเบิ่งเพิ่นสิให้บ่เพิ่นก็สิขอซื้อ ไปไปกันเลยครับ เอาพี่น้องมาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวไปลองขอเพิ่นเบิ่งลองหาเพิ่นเบิ่ง สวัสดีครับ นี่ร้านผลไม้ครับพี่น้อง สวัสดีครับน้อง
สามร้อยค่ะ
สามโลร้อย พี่ หลักๆคือ ผมอยากได้นี่แต่ว่าผมจะอุดหนุนผลไม้
อะไรคะ
<laughs> อยากได้รังนก
ไม่ได้ขาย
ขอซื้อได้ไหม
เอาไปทำอะไรคะ
ผมมี คอนเทนต์ที่เอาไปทำ
อ๋อ
ในการถ่ายลง YouTube อยู่ ไม่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอุดหนุนผลไม้แต่อยากได้รังนก
อยากอยากได้รังนกไปทำคอนเทนต์
ผมตามหาตามหาซื้อพอดีมองเห็นผมไปกลับรถนู่นมาแล้วก็กลับมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมอุดหนุนผลไม้ พอสมควร ได้ไหมพี่ได้นะ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณครับพี่ใจดีมากเลย เอา ส้มโอยังไงพี่
ส้มโอลูกละห้าสิบค่ะ
เอาสองลูกครับ
ได้ค่ะ
อืม พี่เขาใจดีมากเลยครับ เราไม่คิดว่าเราจะได้แล้ว
หายาก
แล้วก็ เอาอะไรอีก
อะไร
อันนี้ส้มโอพันธุ์อะไรครับ
ทองดีค่ะ
อ๋อต้องดี
ค่ะ
หรือไอ้ขาวหรือแดง
สีแดงข้างในค่ะ
แดงใช่ไหมครับ เอาสี่ลูกก็ได้ครับอืมอืม
ได้ค่ะ
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก น้อยนาไม่เอ่ย เอาอะไรอะไรอะไร อะไรวะอะไรวะ อะโวคาโด อืม ไม่เป็นไรเอาแต่ส้มโอเนี่ยครับ
เอาแค่นี้เนาะ
เอาหกลูกก็ได้ ครับ นี่ครับพี่เขาใจดีมาก แต่พี่รบกวนช่วยตัดให้ด้วย นี่ครับรังนกได้แล้วได้แล้วได้แล้วรังนก
อ่าโอเค
ของแท้เลยไม่ได้ไม่ได้ผ่านการสกัดเลยครับ รังนกแท้ของเราครับ ขอบคุณมากครับ
สามร้อยค่ะ
ครับ ได้แล้วได้แล้ว สำคัญคือรังนกครับ เก็บบนรถกัน นี่ครับ ครับ ส้มโอเป็นขึ้นรถ ส้มโอไปฝากบอสโจนะ ส้มโอทองดี ขอบคุณมากนะครับพี่นะว่างๆผ่านมาเดี๋ยวมาอุดหนุนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไป ไปกันต่อ เดินทางต่อครับสำหรับคอนเทนต์ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไอ อุปกรณ์สำหรับเตรียมทำคอนเทนต์ของเรา เย็นนี่โอเค เรียบร้อยแล้วไปกันต่อครับผมเดินทางกันต่อครับขอบคุณครับ ครับผมมาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วครับผม เดี๋ยวหลังจากเข้าได้ รังนกแท้ ที่ยังว่าสกัดแล้วบาทที่เนี่ย เข้าสิไปเอารังนกที่สกัด เพื่อ ไปเป็นของขวัญวันเกิดให้บอสโจครับผม เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามนะครับไปกันเลยครับ เอายางไปกันเลย เนี่ยได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดบอสโจครับอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับแต่ก็มาจากใจนะครับอยากให้ให้ด้วยใจครับอ่าหลังจากเขาได้รังนกแท้ที่ยังบ่สกัดมาแล้วกะบัดนี้เป็นสิเป็นรังนกที่สกัดแล้วเด้อบัดนี้กินได้บัดนี้พี่น้องอันวังเว้นกินบ่ได้ที่ว่าผมไปเอาน้ำแม่ค้าขายผลไม้มามันยังกินบ่ได้ครับอืมอันนี้สกัดแล้วกินได้บำรุงเพื่อสุขภาพให้สุขภาพบอสโจร่างกายแข็งแรงบำรุงสุขภาพนอนแหงเล่าแหงนอนหน่อยอยู่พักผ่อนหน่อยต้องบำรุงเล่าจักหน่อยเนี่ยครับเดี๋ยวมื้อแลงเฮาก็สิจักค่ำๆหมดละรอบอสโจมาน่าตอนนี้เพิ่นน่าสิพักอยู่บ้านบ้านพักเพิ่นที่ในกรุงเทพฯนั่นล่ะบ้านบ้านที่เพิ่นซื้อไว้ในกรุงเทพเพิ่นน่าจะยังบ่ทันได้มาเดี๋ยวตอนนี้ผมมาฮอดมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องอยู่หน้างานแล้วฮอดสถานที่จัดงานแล้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งทางในเนี่ยนี่เป็นด้านหน้าของตลาดครับฮอดแล้วตลาดลองมาซิเออเนี่ยครับฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพอดีมีบิ๊กซีอยู่ทางหน้าพอดีก็เลยได้แวะซื้อให้เพิ่นจักหน่อยบำรุงสุขภาพก็ให้บอสโจอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยรวยอยู่แล้วก็รวยขึ้นไปเจริญขึ้นไปอีกครับดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีเฮาเพิ่นให้จังได๋ล่ะเพิ่นมีพระคุณก็เฮาเฮาก็ตอบแทนเพิ่นเนาะเราเป็นผู้คนที่ไม่ลืมพระคุณคนเป็นสุดยอดของผู้บริหารอยู่แล้วบอสโจซอนุชเดี๋ยวมื้อแลงเฮาก็จะไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการตามหาของขวัญวันเกิดมาทำคอนเทนต์ในครั้งนี้นะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ได้เด้อครับเด้ออันใดพี่น้องอยากเบิ่งผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเด้อมานี่มาฮอดหน้างานแล้วบัดนี้ผมผมก็สิเข้าไปหน้างานไปถ่ายบรรยากาศทางในให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็ดี มหกรรมความม่วนยุคนี้ใครว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยมวนซืนไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยน้ำต้องหาเฮ